นั่นพี่ป๊อปนี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครวะ น้อย เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
กลับมาแล้วครับ
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
มีมีอะไรเหรอครับ
ทำไมวันนี้กลับมาช้าจัง
อ๋อพอดีมีงานด่วนเข้ามาน่ะก็เลยอยู่ทำโอทีต่อให้เสร็จ
และระหว่างทางกลับมาเนี่ยไม่เจอเรื่องอะไรเลยเหรอ
ระหว่างทางกลับมา จะเจอเรื่องอะไรได้ละปาล์มพอทำโอทีเสร็จพี่ก็รีบกลับมาเลยนะ เออ พี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะข้าศึกโจมตีอ่ะ โอ้ย
ถามจี้ขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับ ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่เลย
เออปาล์มพรุ่งนี้พี่ยังมีโอทีต่อ ปาล์มก็กินข้าวเย็นก่อนได้เลยนะไม่ต้องรอวันนี้พี่เหนื่อยมากเลยอะขอตัวไปพักก่อนนะ โอ้ย
กล้าไปหากันลับหลังขนาดนี้เลยเหรอ ได้ ที่เจอดีแน่ คุณคือเมย์งั้นเหรอ
ใช่แล้วคุณคือ
ฉันคือภรรยาของพี่ป๊อป
อ๋อเป็นภรรยาของป๊อปนี่เองอะเห็นป๊อปเขาพูดถึงคุณอยู่สักสองสามครั้งเนี่ยแหละ
แหม รู้จักฉันแล้วก็ยังรู้อีกด้วยว่าพี่ป๊อปเนี่ยเขามีภรรยาแล้ว
ใช่
หน้าไม่อายยังจะกล้าพูดเรื่องฉันให้คนอื่นเขาฟังอีกอะ รู้จักมานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่สมัยมัธยมอะ
เพื่อนเก่า หรือว่าถ่านไฟเก่ากันแน่
ถ่านไฟเก่าอะไรอะ
เลิกเสแสร้งได้แล้วนะ ฉันเนี่ยก็เป็นนักแสดงเหมือนกัน การแสดงของเธอเนี่ยมันดูไม่เนียนหรอก
นี่คุณพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลย
นี่ทำกันขนาดนี้เนี่ย ยังจะหาว่าฉันพูดไม่รู้เรื่องอีกงั้นเหรอ ก็แกนัดพี่ป๊อปมาที่นี่ตอนเย็นไม่ใช่หรือไง
ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยอะ
เกี่ยวอะไร กล้าพูดมาได้เนาะ
กล้าพูดอะไร
<laughs> หน้าตาของเธอเนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ก็ยังจะมายุ่งกับสามีของชาวบ้านเขา <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องความรัก ก็คงจะเป็นเพราะว่าเรื่องเงิน ใช่ไหมล่ะ
เออนี่ คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ
<laughs> ฉันเดาไม่ผิดจริงๆด้วยอ่ะ เนี่ย เงินสดหนึ่งแสนบาท รับไปซะ แล้วก็ใส่หัวไปให้ไกล เลิกติดต่อ เลิกยุ่งกับแฟนฉันสักที
วันนี้วันดีวันนี้วันดีวันนี้ เออ ปาล์ม ปาล์มมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ที่นี่มันร้านกาแฟนะ ทำไมหนูถึงจะมาไม่ได้อะฮะ หรือว่าพี่มีอะไรปิดบังหนู
ปิด <laughs> ปิดบังอะไรไม่มีไม่มี
ยังไม่ยอมรับอีกนะ ไม่ใช่ว่านัดเจอเพื่อนสมัยมัธยมที่ชื่อเมย์หรอกเหรอ
<laughs> ใช่จ้ะพี่นัดเจอเขา เออแล้ว เขาไปไหนแล้ววะ
หนูไล่มันไปละ แล้วหนูก็บอกมาแล้วด้วย ว่าให้ลบช่องทางติดต่อกับพี่ทั้งหมด ชาติเนี้ยอย่าหวังว่าจะได้เจอกันเลย
ปาล์มไล่เขาไปเนี่ยนะ เฮ้ย โอ้ยปาล์มไล่เขาไปทำไมเนี่ยปาล์มรู้ไหมว่ากว่าพี่จะนัดเจอเขาได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแล้วยังจะไล่เขาไปอีกทำไมอะ
นี่พี่ป๊อปมันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่พี่กล้าว่าหนูเพราะมันงั้นเหรอ ได้ งั้นเราหย่ากันเลยดีไหมฮะ
อย่าอะไรเราปาล์มก็นางเมย์มันติดเงินพี่อยู่ห้าหมื่นมันยังไม่คืนเลยเนี่ยโอ้โหเมื่อวานอุตส่าห์บังเอิญเจอระหว่างทางกลับบ้านแล้วก็นัดกันดิบดีว่าถ้าเจอกันเย็นเนี้ยมันจะคืนเงินให้แต่ปาล์มกลับไล่มันไปเนี่ยนะฮะ
อะไรนะ มันติดเงินพี่ ห้าหมื่นเหรอ
เออ
โอ้ยแย่แล้วแล้วเมื่อกี้หนูให้มันไปอีกแสนหนึ่งเพื่อให้มันลบช่องทางติดต่อกับพี่อะทำไงแล้วทำไมพี่บอกให้ไวกว่านี้ล่ะฮะ
ก็ พี่จะกล้าบอกได้ไงล่ะก็นั่นมันเป็นเงินที่พี่แอบเก็บซ่อนไว้อะ ถ้าปาล์มรู้พี่ก็เละนะสิ ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ว่าไงนะ ให้มันไปอีกแสนนึง โถ่เอ้ยนี่ปาล์มทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
อะไรกันเหรอก็พี่นั่นแหละโอ๊ยเดี๋ยวนี้พี่แอบซ่อนเงินหนูแล้วเหรอฮะฮะกล้าที่จะซ่อนเงินหนูแล้วเหรอเอาออกมาเลยนะมีเท่าไหร่เอาออกมา
เอ้ยเลิกพูดเรื่องซ่อนเงินก่อนตอนนี้มาคิดหาวิธีก่อนว่าจะติดต่อนางเมย์ยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยไม่ช่วยแล้วยังมาทำซ้ำเติมมาขาดทุนอีก
พี่โทษหนูงั้นเหรอก็จะซ่อนเงินทำไมอ่ะแล้วไม่บอกอ่ะ